พาสาวๆมาทำงานกันนะคะวันนี้
วันนี้ครูก็พาเด็กๆนะคะไปฝากงานนะคะ
ผู้จัดการออกมาคุยกันแล้วยังใช่ไหม
หลังจากที่เราเรียนจบแล้วนะคะ
โอเค
เราก็มีงานรองรับให้เด็กๆเลยค่ะ ครูดิวกับร้านลานามาสาดไว้นะคะ ร้านลานามาสาดก็จะมีทั้งหมด 5 สาขานะคะ 4 สาขาก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับเทอร์มินอล นะคะ ผู้จัดการก็มาต้อนรับเรานะคะ อันนี้คือ พี่ดาวนะคะ
มาแล้วผู้จัดการ
กำลังมาต้อนรับแล้วก็คุยกับเด็กๆนะคะ ว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ นักเรียนรุ่นนี้ก็ ที่เรียนเต็มคอร์สก็มี 6 คนนะคะ ก็ทำงาน 5 คนนะคะ แล้วก็เราก็มาที่พักนะคะ ที่พักก็คือจะอยู่ที่สาขา 3 นะคะ เนี่ยค่ะ นักเรียนครูก็ยังอยู่กันหลายคนเลยนะคะ คนนี้ก็
อนุโลมให้
นักเรียนของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ในร้านนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าก็
คนสวย
ถึงจะเป็นหน้าโลก็พอได้นะคะ อันนี้จะเป็น ผู้จัดการร้านนะคะ เนี่ยถ้าเกิดช่วงไม่มีงานเด็กๆเขาก็นอนกันพักผ่อนกันสบายค่ะ ช่วงนี้หน้าโลนะคะ อันนี้ชั้น2นะคะ ก็จะเป็นห้องนวดไทยค่ะ จะเป็นร้านสายขาวนะคะ ช่วงนี้ก็จะได้3รอบ4รอบนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือห้องพักอยู่ที่ชั้น4นะคะ ก็จะเป็นเตียง2ชั้นแบบนี้นะคะ
เหมือนกัน
เนี่ยค่ะเตียง 2ชั้นนะคะ
ตกลงมีไหมคะ
ช่วงแรกที่มาก็แนะนำว่า เรายังไม่มีตังค์เนาะก็คืออยู่
ใช่ใช่
ห้องพักของร้านไปก่อนนะคะ ค่อยไปหาห้อง นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ร้อนมากนะคะ เพราะว่าเราไปกันประมาณช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะ ลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้าแล้วค่ะ พอช่วงเย็นๆลูกค้าก็จะเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะคะเนาะ แล้วก็เจอสองสาวนะคะ สองสาวศิษย์เก่าของเราเด็กๆก็อยู่กันเยอะค่ะ อยู่แล้วเขาก็จะผูกพันกับร้านนะคะ อันนี้ก็กำลังคุย
ไทยนะ
ก็จะเข้างานกันวันจันทร์นี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจจบแล้วมีงานรองรับเลยก็ทักทายมาสอบถามได้จ้า